สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามที่ใครหลาย ๆ คนสงสัยกันนะครับ ว่าเรียนสาขาการออกแบบกราฟิกและมัลติมีเดียของมหาวิทยาลัยคริสเตียนของเราแล้วได้อะไรกลับไปบ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เรียนสาขานี้เราได้พื้นฐานการวาดรูปตั้งแต่เส้นตรงไปจนถึงรูปทรงเรขาคณิต การวาดภาพเหมือนของสิ่งของหรือสถานที่ต่างๆ ออกแบบ character การวาด storyboard ทำให้ทุกเรื่องราวที่เราคิดออกมาเป็นภาพเพื่อสื่อสารให้คนอื่นได้เข้าใจ โดยเรื่องราวของเราสามารถนำไปต่อยอดออกมาเป็นภาพถ่ายหรือวิดีโอได้อีกด้วย
เรียนสาขานี้นะคะ เราก็ได้เรียนทั้งการถ่ายรูปภาพและการถ่ายวิดีโอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรือแม้แต่สถานที่นะคะ ได้เรียนพื้นฐานการใช้กล้องถ่ายภาพ การจัดองค์ประกอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสงสีนะคะ ไปจนถึงการตัดต่อปรับแต่งรูปภาพ ส่วนวิดีโอนะคะ ที่เราถ่ายทำมาเนี่ยสามารถเอาไปตัดต่อเพิ่มเติมหรือใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมได้อีกค่ะ
เรียนสาขานี้เราได้เรียนการตัดต่อวิดีโอ หรือเรียนการใส่เอฟเฟกต์หรือ Visual Effect ต่างๆ ในงานด้วย ตั้งแต่การตัดต่อพื้นฐาน การใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ เข้าไปในงานในวิดีโอต่างๆ ให้มันดูเสมือนจริง หรือเหมือนจริง ทั้งการลบภาพ การลบสลิง การแยกร่างทำ warp ทำดาบ lightsaber อะไรต่างๆนะฮะ ส่วนคลิปที่นำมาใส่ในวิดีโอหรือตัดต่อวิดีโอไม่ได้มีแค่ 2D อย่างเดียว ยังมี 3D ที่มาผสมลงในงานด้วย
เรียนสาขานี้นะครับ เราจะทำเกี่ยวกับ 3D เช่นการปั้นโมเดล การลงสี การใส่ texture จนไปถึงการทำแอนิเมชันนะครับ ซึ่งสามารถเอาไปต่อยอดได้หลากหลาย เช่นการทำโมเดลขาย หรือจะนำมาทำ art toy เป็นของตัวเองก็ได้นะครับ
สุดท้ายนี้นะคะสำหรับคนที่สนใจในสาขาของเราและอยากสร้างสรรค์ผลงาน ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามที่เพจ Facebook ของสาขาเราได้เลยค่ะ และวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ